ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษระยะยาวดียังไง หนึ่ง. เฉลี่ยต่อเดือนแล้วจ่ายถูกลง ยิ่งเป็นการไปเรียนภาษายิ่งเรียนนาน เวลาหารเฉลี่ยค่าเรียนต่อเดือนแล้วเนี่ยก็จะถูกลงนะคะ แถมยังคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินอีกด้วย สอง. ความต่อเนื่องในการเรียนทำให้เราเข้าใจและคุ้นเคยบทเรียนในห้องเรียนได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดตอน สาม. ได้ฝึกพึ่งพาตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะการไปเรียนในต่างประเทศ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้นเคยทำให้เราต้องปรับตัวเพื่อเรียนรู้มากขึ้น การไปเรียนระยะสั้นๆเพียงหนึ่งหรือสองเดือนเนี่ยจริงๆแล้วเราแทบจะยังไม่ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตประจำวันที่นั่นเลยเพราะมันสั้นมากๆเลยค่ะ สี่. คนที่ลงเรียนภาษาตั้งแต่ เจ็ด เดือนขึ้นไป และเรียนปริญญาตรีจะได้รับ บี อาร์ พี หรือ Biometric Resident Permit ที่เทียบได้กับบัตรประชาชนที่บ้านเรานั่นเองทำให้เราสามารถเปิดแบงค์ที่อังกฤษทำสัญญาเช่าบ้านและอีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่สำคัญเรายังสามารถเข้าออกประเทศอังกฤษกี่ครั้งก็ได้ภายในระยะเวลาตาม บี อาร์ พี ห้า. ถ้าเป็นการไปเรียนในระดับปริญญา ทั้งตรีและโท หลังจากเรียนจบยังสามารถขอวีซ่าอยู่ต่อได้อีก สอง ปีเพื่อหางานทำและสามารถยื่นขอ พี อาร์ เพื่อเป็นพลเมืองของอังกฤษได้อีกด้วย ฟังข้อดีแบบนี้แล้ว หากสนใจอยากไปเรียนภาษาหรือเรียนปริญญาตรีหรือโทที่ประเทศอังกฤษก็อย่าลืมติดต่อหา Angel Explorer กันนะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่หน้าโปรไฟล์หรือ add ไอ ดี ไลน์ Angel Explorer มาได้เลยค่ะ